มองให้ดีแล้วท่านควรสลดสังเวชใจนะว่า ทุกวันนี้ท่านลองพิจารณาดูให้ดีนะคะมิติและบทบาทของพวกท่านน่ะมันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าท่านไปยินดีทำสิ่งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของสมณะสักยบุตร
อืม
ท่านไปยินดีในการที่ท่านเป็นมีนัยยะมีความสำคัญแค่ท่านได้เป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรม เขาเอาท่านไปสวดเขาเห็นค่าท่านคือท่านนำสวดท่านได้เสกได้เป่าได้เจิมให้เขาเขายกมือไหว้ท่านแต่ท่านไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็น
อืม
อาจารย์น่ะ อาจารย์ในฐานะของอาจารย์ก็คือคำว่าอาจารย์ภาษาบาลีแปลว่าผู้ประพฤติเอื้อเฟื้อในศิษย์นะคะคำว่าอาจารย์นะถ้าไม่ได้อยู่ในฐานะที่เขาจะกราบท่านเพราะท่านเป็นผู้ให้ธรรมะหรือแสงสว่างทางปัญญากับเขา
อืม
แต่เขายกมือไหว้กับท่านด้วยความบอดด้วยความเขาว่าท่านอยู่ในฐานะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ จะดลบันดาลความมีความอะไรไม่รู้แหละให้กับเขาได้เขาจึงยกมือไหว้ท่านท่านไปพอใจแบบนั้นทำไม
อืม
แล้วท่านก็ไปเห็นอยู่เหรอเวลาท่านเดินตามหลังฆราวาสทุกวันนี้วัดท่านเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรนะก็ไม่รู้
อืม
ท่านต้องเปลี่ยนทุกซีซั่นน่ะแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าต้องไม่เปลี่ยน
อืม อืม
ท่านไปดูวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะทำไมเขาถึงเข้มแข็งและอยู่ได้โดยมีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาหรือคนปฏิบัติธรรมเพราะเขามีสิ่งเดียวเป็นจุดขายและไม่เคยเปลี่ยนนั่นคือธรรมะ พระสัทธรรมเขาสอนแต่พระสัทธรรมแต่ไปดูวัดพวกท่านที่เข้าไปอ่ะมีเปลี่ยนทุกซีซั่นแล้วมันขายความน่าอับอายของพวกท่านแล้วท่านไม่รู้ตัว มันบอกเลยว่ายุคหนึ่งท่านโง่ท่านเขาท่านพาคนไปโง่ไปเขากับอะไรบ้างในวัดท่านนะถ้าไม่เชื่อท่านลองนับดูสิทุกซีซั่นท่านมีหมดอะไรที่เขากราบเขาไหว้แล้วเขาบอกว่ามันดีท่านมีไว้เต็มวัดไปหมดแต่มันไม่ใช่พระสัทธรรมคำสอน
อืม
แล้ววัดท่านก็เต็มไปด้วยนั่นแหละวัตถุสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเพื่อจะดึงคนเข้าไปกราบไหว้และยุคหนึ่งมันก็จะเงียบเพราะมันไม่ใช่วัดจริง
อืม
ๆมันแทบจะเป็นเทวสถานแล้วที่ท่านอยู่ว่ามันไม่ใช่พุทธาวาส
อืม
มันไม่ใช่ที่สถิตของพระสัทธรรมคำสอนแต่มันเป็นเหมือนเทวาลัยอ่ะท่านลองดูดีๆอ่ะถ้าท่านไม่โกหกตัวเองท่านลองไปพิจารณาดูสิ่งที่มันอยู่ในวัดท่านซิว่ามันควรจะเรียกว่าเป็นพุทธาวาสหรือเปล่าเป็นที่สถิตของพระธรรมคำสอนหรือเปล่าถ้าท่านไม่หลอกตัวเองอะนะคะแต่ถ้าท่านหลอกตัวเองท่านก็อยู่ไปแบบนั้นแหละเดี๋ยวซีซั่นหน้าท่านก็เตรียมสร้างไว้เลยท่านก็แบบโทรหาช่างก่อสร้างช่างปูนได้เลยแถวบ้านท่านน่ะบอกว่าเดี๋ยวโยมเดี๋ยวมีละมาใหม่เตรียมก่อได้เลย
เออจริงจริง
หาเงินเข้าวัด
อืมวันนี้พูดดีนะเยี่ยมเลยอันนี้จริงมากปลาหมดเหรอเห็นบอกปลาหมด
ไม่หมดนะคะ
เอาแล้วไม่หมดแล้ว
มีคนสั่งด้วยเหรอหนูสาวตะกร้าลงหนูเกรงใจอาจารย์
ไม่ต้องเกรงใจเลย
ทุกคนช่วยซื้อปลาหน่อยดิฉันเป็นฆราวาสค่ะดิฉันต้องหาเลี้ยงชีพค่ะดิฉันไม่สามารถถือบาตรออกบิณฑ์ได้แล้วก็เอ็นดูดิฉันในส่วนนี้ด้วยนะคะกิจของตนและกิจของผู้อื่นดิฉันก็ต้องทำไปพร้อมๆกันศาสนาก็ต้องปกไม่อยากใช้คำว่าปกป้องเพราะไม่คิดว่าตัวเองมีความดีพอที่จะปกป้องพระศาสนาได้ ศาสนาก็ต้องดูแลแล้วการศาสนาก็ต้องอุปถัมภ์นะคะแต่ในขณะเดียวกันข้าวน้ำก็ต้องหากินค่ะ
เออถูกต้องถูกต้อง
นะคะ แต่แฟร์ๆนะคะดิฉันแฟร์ๆดิฉันไม่ต้องมาบอกใครว่าปลาอินทรีของดิฉันปลุกเสกหรือว่าอะไรใดๆไม่มีของแถมไม่มีของแถมด้วยค่ะไม่ต้องกลัวซองแดงไม่มีค่ะซื้อปลาได้กินปลาแน่นอน
มากสิวะ <laughs> แต่เสื้อแดงมีนะวันเนี้ย
เสื้อแดงใส่เสื้อแดงค่ะใส่เพื่อมารออาจารย์เลยนะคะเนี่ยเพราะว่ารู้เมื่อกี้ก็คือเมื่อวานอ่ะมีพี่คนนึงเขาทักมาที่บอกว่าอาจารย์แบบว่า
ไม่มีซอง
จะขึ้นไลฟ์ใช่ไหมคะจะสนทนาธรรมกันแล้วหนูก็ว่าหนูติดออกรายการที่กรุงเทพแล้วก็วันนี้ก็เลยทักไปถามว่าเนี่ยอาจารย์อยู่ไหมคะเพราะว่าหนูติดถ่ายรายการพอดีหนูแต่งตัวสวยแล้วเพราะว่าหนูรู้ว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยมันก็เป็นไวรัลอีกแน่นอน
<laughs>
แล้วคนจะได้ตัดไปมันก็ตัดตอนที่กูสวยๆหน่อยก็แล้วกัน หนูก็เลยเดี๋ยวรออาจารย์
อ๋อไม่ได้ล่ะ อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมแต่งสวยตอนแรกกะว่าเอ้ยจะรอตอนคุณแพรรี่ไม่ได้ใส่วิก
เดี๋ยวเจอกันอีกเวอร์ชั่นหนึ่งก็ได้ค่ะ
<laughs>
อาจจะถ้าไม่ใส่วิกจะดุดันกว่านี้เยอะเลยนะคะอาจารย์นี่หนูแบบ soft แล้ว
ตอนนี้ วันนี้เคารพวิกอยู่ใช่ไหมเคารพวิกใช่ไหม
นี่เคารพ นี่เคารพแล้วอยู่ในร่างหญิงก็จะดูแบบ soft ๆหน่อย เวลาพูดอะไรค้นก็จะแบบฟังมันหน่อยว่าฟังมันนิดนึงอะไรประมาณนี้
โอ เพราะเป็นเพราะเอาตะกร้าลงหรือเปล่าเนอะเมื่อกี้คนเลยตกพอเวลาเอาตะกร้าขึ้นคนขึ้นอีกแล้วเนี่ย
เอาตะกร้าขึ้นน่ะคนลงค่ะอาจารย์
เอ้าเหรออ๋อ
จริงถ้าเอาตะกร้าขึ้นน่ะคนลงนะเดี๋ยวแป๊บนึงคนหายหมดแต่พอเอาตะกร้าลงเอ้าคนมาอีกแล้วหนูงง
อ๋อ อ๋ออ๋อ เออ
ขอบคุณนะคะที่อาจารย์ให้หนูเอาตะกร้าขึ้น
ยินดียินดีมาก
หนูก็เกรงใจอาจารย์หนูจะบอกอ๋อมึงมาไลฟ์กับกูเพราะว่ามึงจะเอาตะกร้าขึ้นนี่
ไม่ต้องเกรงใจเลย พอเวลาเห็นคนถามปลาไงปลาไปไหนปลาหมดแล้วก็เลยว่าเอาขึ้นก่อนก็ได้ ไม่ต้องกลัว
อ๋อคนอัดคลิปเยอะเหรอคะเลยกระตุกอ๋อ ค่ะ
กระตุกเหรอ
กระตุกไหมคะ
ไม่มันกระตุกเหรอ อ๋อไม่กระตุกนะเอออัดคลิปไปแล้วไปแชร์กันเยอะๆนะพวกเบิงอ่ะเขาจะได้เห็นกันหน่อย คลิปนี้เป็นประโยชน์เดี๋ยวเอาไปช่วยกันเผยแผ่ช่วยกันบอกเอาไปบอกกันไปตัดกันเยอะๆเรื่องดีๆหัดตัดกันไม่จะไปตัดไปเป็นบางท่านบางตอนเอาไปทัวร์ลงกูจะโถนตีกระบาลให้
ใช่ เนี่ยวันนี้หนูพูดกับ พี่หนูแหม่มเนาะรายการโต๊ะหนูแหม่มหนูก็บอกว่า จริงๆอ่ะปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่อาจารย์นะแล้วหนูก็บอกว่าคนอันตรายจริงๆอ่ะไม่ใช่อาจารย์หรอกแต่เป็นพวกมึงที่ตัดคลิปนี่แหละ
เออ
เพราะว่ามึงตัดบางช่วงตัดบางอันแล้วก็เอาไปลงแล้วมันก็ไปคนอ่ะมันดูอ่ะคนเดี๋ยวนี้ยิ่งโซเชียล TikTok สั้นยิ่งสั้นยิ่งดี
อืม
ยิ่งสั้นมันยิ่งดูคลิปยาวๆไม่ดูนะคะอาจารย์
ใช่แล้ว
สั้นๆแล้วมันก็แบบไปแบบ คนก็แบบฟังเฉพาะแบบท่อนหนูก็โดนบ่อยเฉพาะท่อนที่ตัดไปก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อเราพูดสั้นๆเพื่อจะไปโจมตีแต่จริงๆอ่ะมึงเป็นคนพุทธมึงต้องเป็นวิภัชวาท
อืม อืม
เรื่องหนึ่งอาจมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม
เหมือนเมื่อวานมีคนมาว่าอาจารย์ในคอมเมนต์ในเพจหนูที่พูดเรื่องว่าเอาถ้าไม่เชื่อเรื่องพุทธคุณคนจะสร้างพระพุทธรูปคนจะสร้างสิ่งเคารพบูชากราบไหว้ไปทำไมจะปฏิเสธหมดเลยเหรอสุดโต่งหนูก็บอกว่ามึงต้องแยกก่อนว่าสิ่งที่เป็นพุทธคุณในฐานะที่เป็นอนุสติเครื่องระลึกถึง
อืม
กับสิ่งที่มีไว้ด้วยมุมมองที่มึงมองว่านั่นเป็นเครื่องดลบันดาลช่วยเหลือมองพระพุทธรูปสองคนถ้าคนมองต่างกันแบบนี้ความหมายมันก็ต่างแล้ว
อืม
มองแบบพุทธก็ได้นะพระพุทธรูปเนี่ยมองแบบพุทธก็ได้มองแบบพุทธศาสตร์ก็ได้มองแบบไสยศาสตร์ก็ได้
อืม
เวลาพูดช่วยพูดกันให้หมดไม่ใช่มาโจมตีแล้วก็ไปมองเข้าใจว่าอาจารย์สุดโต่งหรืออะไรหนูว่าอาจารย์ศึกษาธรรมมาขนาดนี้อาจารย์ไม่มองอะไรแบบตื้นเขินหรอกแต่ประเด็นคือเวลามันตัดไปแล้วมันมีปัญหาไง
อืม ใช่คือพูดบทนะอาจารย์ไม่ใช่ไม่พูดนะพูดบททุกเรื่องทุกอย่างเลยว่ามึงกราบไหว้พระพุทธรูปไม่ใช่กราบไม่ได้กราบไหว้ได้แต่ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ระลึกนึกถึงคำสอนของพระองค์ไม่ใช่ไปนั่งกราบนั่งไหว้แล้วมึงก็ไปอ้อนวอนขอร้องจุดธูปเทวางให้มาโดนบันดาลให้ชีวิตมึงร่ำรวยเงินทองหลวงพ่อช่วยมึงไม่ได้ให้ร้อยหลวงพ่อร้อยวัดก็ช่วยมึงไม่ได้เขาจะมาแก้จนได้ไงเขานั่งนิ่งอยู่ที่เดิมมันอ่ะเขาไปช่วยมึงทำมาหากินได้เหรอก็ช่วยมึงทำมาหากินไม่ได้นั่นน่ะปัญหาและที่อาจารย์เกลียดที่สุดเลยนะอยากจะกระโถนตีปากมันให้ยับไปนะอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะปัญหาที่สุดคือมีคนมาบอกว่าฟังคลิปก็จบหรือยังฟังคลิปเขาก่อนเขามีตอนท้ายอยู่ไม่ฟังฟังทำไมแค่ฟังครั้งแรกทีเดียวก็รู้แล้วว่าเรื่องอะไรมันจะกระโถนตีปากกระแทกปากเข้าไปแรงๆก็ทีหนึ่งมึงไม่ฟังมึงจะรู้ได้ไงว่าปลายทางกูอธิบายสรุปว่ายังไงมึงเร่งตัดประโยคตัดจบแล้วแค่ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วแบบมึงอวดเก่งเหลือเกินเดี๋ยวกูไล่ไปเรียนโรงเรียนหนองตะกวดแหวกแหนเดี๋ยวก่อน
โรงเรียนอะไรนะคะ
แม่ ตะกวดแหวกแหน
<laughs> มันคือโรงเรียนอะไรคะอาจารย์ตะกรวดแหวกแหนเนี่ย
โรงเรียนอาจารย์สอนเองนี่แหละเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มันต้องเจอกูเนี่ย
เนี่ยแล้วหนู พูดแบบซีเรียสนะแบบเนี้ยเห็นว่าเป็นภยันตรายต่อพระศาสนานะ แต่วัดบางวัดหนูไม่พูดว่าที่ไหนนะ ปล่อยให้คนเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่สำหรับบูชายัญที่จะเอาหัวหมูหัวไก่หัวเป็ดเป็นร้อยร้อยพันพันหัวไปบวงสรวงไปบูชานี่ไม่เห็นเป็นภยันตรายต่อพระศาสนาเลยนะคะ
อืม อืมอืม
ไม่เห็นเป็นภยันตรายมันไม่มีความเป็นพุทธเหลืออยู่แล้วนะถ้ามึงมองว่าพระพุทธรูปเป็นที่ที่มึงจะเอาของเส้นไหว้ไปบูชายัญเนี่ยมันน่าเศร้ามากเลยนะมึง
อืม
แล้วหนูเห็นอาจารย์พูดหนูดีใจมากเลยนะที่บอกว่าการบูชาแบบนั้นเป็นไปเพื่อนรกเพื่ออะไรของที่ว่ามันจะมีท่อนอยู่ใช่ไหมหนูให้อยากให้อาจารย์ยกอันนี้ค่ะที่พระเจ้าตัดอ่ะ
อันนี้เป็น ใช่ ใช่ ใช่พระพุทธเจ้าบอกว่าการบูชาพระพุทธเจ้าหรือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตามเนี่ยถ้าไม่เป็นไปเพื่อแพะ แก่เพื่อสัตว์เดรัจฉานเพื่อสัตว์เดรัจฉานล้มตายเนี่ยอันเนี้ยสามารถบูชาได้เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นแต่สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นจะนำไปสู่มิจฉาทิฏฐิเต็มตัวนะถ้ายังว่าอย่างงูอย่างนี้อยู่ไม่ยอมแก้ไขความเห็นผิดตัวเองมันจะนำไปสู่มิจฉาเต็มตัวแต่ถ้าการไหว้ใดบูชาใดที่เป็นไปเพื่อสัตว์เดรัจฉานล้มตายการบูชายันนั้นจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเป็นวิสัยอาจารย์นึกถึงขึ้นได้ว่าไอ้บาป18ประการของอาจารย์ที่อาจารย์ที่เขาประกล่าวหาอาจารย์ว่าอาจารย์พูดว่าการบูชาไม่มีผล การบูชาไม่มีผลคือไม่มีผลในทางสุคติแต่มีผลในทางทุคติ การบูชายันที่เป็นไปเพื่อสัตว์ล้มตายเนี่ยหัวหมูหัวหมาอะไรไปบูชากันเนี่ยนี่แหละมีผลมีผลคืออะไรมีผลในการไปสู่นรกเดรัจฉานและเปรตจะบอกไม่มีผลได้ไงนี่มีผลแต่ไม่มีผลในทางสุคติโลกสวรรค์ต่างหากไม่มีผลในทางรู้แจ้งเห็นจริงตามปัญญาแต่มีผลในการผิดศีลห้านี่คือความหมาย ก็ไปตีความกัน
แล้วอาจารย์รู้ไหมหนูเศร้าใจที่สุดนะแล้วพระส่วนใหญ่ที่มองแบบนี้นะที่ว่าอาจารย์แบบนี้นะเป็นพระที่เวลามันจะทำอะไรมันต้องบวงสรวงตลอด หนูรับไม่ได้เลยนะเวลาหนูเห็นพระไปจุดเครื่องบวงสรวงบูชาเทวดาแค่พลีกรรมที่ถูกต้องในทางพุทธว่าการทำเทวตาพลีต้องทำอย่างไรให้มันถูกตามหลักพุทธเนี่ยมึงยังสอนให้ครับชาวบ้านเข้าใจไม่ได้แล้วไปพาชาวบ้านทำพิธีกรรมบวงสรวงโดยการใช้แบบสัตว์อ่ะ
อ๋อเหรอ
หัวสัตว์หางสัตว์ไข่สัตว์หรืออะไรที่มึงทำกันอยู่แล้วมึงโอ้โหมันน่าเศร้ามากเลยตกลงเป็นพระหรือเป็นพราหมณ์เอ้าเป็นอะไรก็เป็นให้มันเป็นสักอย่างนึงอะ
อืม อืม
หนูก็เลยบอกว่าอย่าทำตัวเป็นแบบ
อืม
เป็นพราหมณ์ห่มเหลืองก็แล้วกันนี่หนูพูดซอฟที่สุดแล้วนะ
อืมอันเนี้ยจริง
เป็นพราหมณ์ห่มเหลืองชัดๆเลยจะทำพิธีต้องบวงสรวงถ้าเขาว่าชาวบ้านทำหนูไม่ว่านะชาวบ้านเขาอาจจะหลากหลายความเชื่อแล้วแต่ความเชื่อแต่พระที่เป็นสมณสักยบุตรและเวลาบวชเข้าไปแบบ เปล่งคำสมาทานแบบถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะแล้วอย่างเงี้ยยังมีศรัทธางอนแง่นน่ะถ้าพระยังมีศรัทธางอนแง่นนี่ก็คือจบแล้วถ้ามาบอกว่าฝากชีวิตไว้ที่หมอดูได้
อืม อืม
60% เนี่ย
อืม
ความเป็นพระอยู่ตรงไหนอ่ะหนูพูดอย่างนี้ถ้าพระพูดแบบนี้เนี่ย
อืม อืมอืม อันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริง ที่ไปเข้าข้างเรื่องโชคชะตาราศีว่าสามารถมีผลต่อการใช้ชีวิตได้60-70%อันนี้แบบเป็นอะไรที่อาจารย์แบบฟังแล้วอาจารย์รับไม่ได้สุดๆเลยเราไม่รู้หรอกเจตนาท่านหมายความว่าอะไรไม่ได้ไปก้าวล่วงหรือไม่ได้ไปปรามาสท่านเราพูดเฉพาะบริบทไม่พูดถึงตัวพระไม่ก้าวล่วงถึงท่านแต่พูดถึงบริบทคำพูดที่พูดออกมามันไม่ควรจะเป็นคำพูดที่เอามาพูดโดยหลักการและเหตุผลของหลักศาสนาพุทธหรือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้าบอกแล้วอยู่แล้วว่ากรรมหรือสุขทุกข์มันไม่มีใครบันดาลนะเฮ้ยกรรมหรือสุขทุกข์ตัวเองยังบันดาลไม่ได้เลยกรรมหรือสุขทุกข์มันทั้งตนเองผู้อื่นบันดาลก็ไม่ได้นะ และกรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นเองลอยๆไม่ได้นะแต่ทุกวันเนี่ยพระพูดอะไรกันพูดแต่เรื่องหลักลอยเท่านั้นเลยเกิดขึ้นเองลอยๆไปขอเอานะไปอธิษฐานเอานะ ไปทำพิธีเอานะได้พระมาระลึกถึงพระเอานะแล้วกำหนดพระไว้ในใจนะอยากได้อะไรตั้งจิตอธิษฐานขอเอานะพระจะมีกำลังก็ต่อเมื่อเรามีศรัทธามันไปเป็นไปเรื่องอะไรแบบนี้ไปหมดแล้วคำสอนพระเจ้าอยู่ตรงไหนอืม
ตลกสุดก็คือพระพุทธรูปมีค่าเป็นแค่เครื่องเสี่ยงทายอ่ะเอามาดิแล้วปล่อยให้ศาสนาเป็นแบบนี้พระพุทธรูปมีไว้ทำไมมีไว้สำหรับยกเสี่ยงทายค่ะถ้ายกขึ้นก็แสดงว่าสำเร็จยกขึ้นมึงสำเร็จแน่อันนี้มันอยู่ในพระไตรปิฎกข้อไหนไม่เห็นมหาปริญญาเก้าที่ไหนจะออกมาพูดเลยพระพุทธรูปเสี่ยงทายอยู่ในพระไตรปิฎกข้อไหนหรือที่อาจารย์พูดเรื่องอธิษฐานเนี่ยแค่จะสอนเรื่องอธิษฐานให้คนเข้าใจตามหลักศาสนาพุทธให้มันชัดว่าอธิษฐานของพุทธกับอธิษฐานแบบที่คนพุทธส่วนใหญ่
อืม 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 เออ
ทั่วไปเข้าใจกันมันเป็นอธิษฐานคนละอย่างกันยังสอนให้คนเข้าใจไม่ได้อะ
ใช่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแปลก
แล้วจะไปหวังอะไรกับเรื่องใหญ่ๆเนี่ยแค่อธิษฐานเนี่ยอธิษฐานแบบพุทธเนี่ยยังสอนให้ชาวพุทธ เข้าใจและรู้ว่ามันคืออะไรไม่ได้เนี่ย
อย่างหลักการอธิษฐานอย่างเงี้ยมันไปกันเรื่อยเปื่อยเนี่ยอย่างกรณีอย่างเงี้ยเรื่องอธิษฐานเนี่ยไปสอนฆราวาสญาติโยมให้อธิษฐานเพื่อไปขออันนั้นไปได้อันนี้แล้วทุกวันเนี้ยคนพุทธงงนะอย่างอาจารย์สอนธรรมะมาคนมาถามอ้าวอาจารย์มันต่างกันยังไงมันไม่เห็นมันจะต่างกันตรงไหนอธิษฐานถ้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามอ้อนวอนแต่ทำไมพระพุทธเจ้าสอนเรื่องการอธิษฐาน เนี่ยปัญหาเลยที่ประเด็นแยกไม่ออกระหว่างพระพุทธเจ้าสอนสัจจะอธิษฐานหรือการอธิษฐานเนี่ยอธิษฐานยังไงเหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าการอธิษฐานเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์เพื่อที่จะบรรลุถึงการเป็นสัมมาสัมพุทธะและพระองค์เนี่ยทรงตั้งอธิษฐานขึ้นมาว่าเราเนี่ยจะไม่ลุกออกจากบัลลังก์นี้ถ้าไม่ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะเป็นการตั้งเจตนาว่าเราจะไม่เลิกจากความเพียรนี้เนี่ยคือการอธิษฐานในความหมายของพุทธศาสนาคือตั้งเจตนาขึ้นมาตั้งจิตในใจว่าเราจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้เหมือนเราตั้งสัจจะอธิษฐานว่าต่อไปนี้เราจะตั้งใจตื่นนอนตอน6 โมงเช้าทุกวัน เนี่ยเรียกว่าตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วทำยังไงทำให้ได้ตามความอธิษฐานนั้นแต่อธิษฐานในโลกคืออะไรอธิษฐานว่าอะไรเราจะอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาให้เขาดลบันดาลให้เรามีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยขอให้เงินไหลทองนองอะไรมาขอให้เงินไหลนองทองไหลมาโชควาสนาบังเกิดเนี่ยมันไปคนละเรื่องเลยแต่สอนไม่เป็น นี่ไงฆราวาสเลยต้องออกมาบอกสอนคำถามคือเคยได้ยินแบบนี้กันไหมไม่มีใครเคยได้ยินหรอกน้อยคนที่จะได้ยินคำถามทำไมไม่หยิบเรื่องนี้มาพูดอาจารย์ถามนะเว้ยอาจารย์อยากรู้แค่นี้เลยคนต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นพระก็ตามที่จบจากที่ไหนมาเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ทำไมไม่เอาเรื่องที่อาจารย์สอนถูกต้องมาชมอาจารย์บ้างในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงสรรเสริญต่อบุคคลที่ตำหนิติติงคนอื่นตามธรรมและสรรเสริญคนอื่นตามธรรมตามกาลเวลาที่ควรสรรเสริญบุคคลที่มีคุณธรรมสองอย่างนี้ไม่ใช่ติอย่างเดียวไม่สรรเสริญเลยพระพุทธเจ้าไม่รับ สรรเสริญอย่างเดียวไม่ติเลยพระพุทธเจ้าไม่รับแต่พระองค์ทรงรับและเยินยอสรรเสริญต่อบุคคลที่ติตามกาลเวลาและสรรเสริญตามกาลเวลาคำถามคือติอาจารย์อย่างเดียวเลยติคุณแพรรี่อย่างเดียวเลยทำไมไม่สรรเสริญในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทำไมไม่สรรเสริญในสิ่งที่เราสอนถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วทำให้คนตื่นรู้ตื่นธรรมเข้าใจในหลักคุณธรรมจริยธรรมเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองมากขึ้นคำถามคือทำไมไม่ทำตามคุณธรรมนี้